สวัสดีค่ะ
你好。
วันนี้นะคะเอิญรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะ ที่ได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการทอล์กโชว์ของ โอปราห์ วินฟรีค่ะ I feel very honored to be your guest.
ผมตื่นเต้นมากนะครับที่ได้สัมผัสกับนางแบบชื่อดังระดับโลกนะครับนาโอมิแคมเบลนะครับ模特นางแบบ
อยากสัมผัสคนดังแบบใกล้ชิดนะคะ ไม่ต้องบินไปไกลถึงอเมริกาค่ะ แค่แวะมาที่นี่นะคะ พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งมาดามทุสโซลำดับที่ 10 ค่ะ Wax Figures หุ่นขี้ผึ้งค่ะ
蜡像หุ่นขี้ผึ้ง
งานสังสรรค์ของเหล่าคนดังเริ่มขึ้นแล้วค่ะ เราไปกันดีไหมคะ
เราไปกันดีกว่านะครับ
Let's go to the party. Be thankful for what you have. You end up having more. จงขอบคุณในสิ่งที่คุณมี แล้วคุณจะได้มากขึ้นในที่สุดค่ะ
ผมกับจอร์จคลูนี่ใครเท่กว่ากัน
We are on a date ค่ะท่านผู้ชม ต้องขอยืมควงพี่แบรดหน่อยนะคะ พี่แองจี้ สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี